หรือว่า car garden นะ ด้านล่างจะเป็นรถลุยส่วนด้านบนเป็นรถสปอร์ต ตรงนี้สามารถมาเดินถ่ายรูปได้นะ ด้านบนจะเป็นห้องแอร์นะครับ ขวามือก็เป็นสวนนานาพันธุ์นะ ควบคู่ไปกับกิ้งก่าแขวนคอ ต่อมาก็ด้านซ้ายมือเป็นการจัดสวนในแนวตั้ง เรามีที่แคบและก็สามารถจัดสวนได้ ภายในสวนคือต้นอากาเวสายพันธุ์เดียวกับตะบองเพชร สองฝั่งข้างทางปลาสีเงินหรือปลาผงเหินนำเข้าจากประเทศคิวบา ซ้ายมือก็เป็นเต่าแบกบอนไซนะครับ
ก็ปันเนาะนี่ก็ใกล้ได้นะ
เออเลยกันนั่นเลยฉันว่ามานั่งแล่ อร่อย
ไปทางด้านขวามือก็เป็นมินิสโตนเฮนจ์นะหินจำลอง เราจำลองมาจากประเทศอังกฤษเลย หินทั้งหมดมีร้อยสามสิบแปดก้อน ต่อมาก็ทางด้านซ้ายมือด้านบนเรียกว่าหอคอยสี่ประเทศนะ หอแรกในกลาวหอที่สองพม่าหอที่สามไทย หอที่สี่ก็อินโดนีเซียนะครับ ลาวพม่าไทยและก็อินโดนีเซีย ส่วนด้านล่างสวนป่าต้นคันทัวฟาร์มูดนะครับ
ไอ้ด้วยหลานในหนุ่มนี่โอ้โหย
ถัดมาก็ทางด้านซ้ายมือก็คือมะพร้าวทะเลหรือว่ามะพร้าวแฝดนะ ลูกก็อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านบนดินนะครับ ด้านล่าง สามสิบปีออกมาเป็นลูกถัดออกมาอีกเจ็ดปีถึงจะสุกถึงจะทานได้ ถ้าทานเข้าไปแล้วนี่ลูกละสามหมื่นนะ ชาวต่างชาติก็เชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลย นำเข้ามาจากหมู่เกาะซีเชลทางทิศใต้ของมหาสมุทรอินเดียเลยนะครับ ของประเทศอินเดียก็เลย ขวามือด้านในนะไดโนเสาร์คอยาวนะครับ ด้านใน ดูนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นท่ารถขากลับนะครับ ขวามือก็จะเป็นกล้วยไม้ยักษ์หรือมีชื่อว่าต้นเพชรหึงนะขวามือ เป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ต้นเพชรหึง ซ้ายมือก็เป็นประติมากรรมวาดภาพด้วยหินนะซ้ายมือ แล้วก็มีต้นชวนชม และก็มีต้นสับปะรดสีนะ เป็นประติมากรรมวาดภาพด้วยหิน
หรือแบบเงียบหมดทุกจุดอ่ะ ไม่มีเสียงตีอ่ะกลิ้งแบบว่านั่นเลย
ต่อมาก็ทางด้านซ้ายมือเรียกว่าสวนตะบองเพชรนะซ้ายมือ เป็นตะบองเพชรนะครับ จากจากสวนตะบองเพชรมาเป็นเนอร์เซอรี่ตะบองเพชรนะมาเป็นเนอร์เซอรี่นะครับ
แม่ก็ไม่ได้ลงอะไรหรอก
ซ้ายมือด้านหน้าก็เป็นเนอร์เซอรี่ปาล์มนะ เป็นต้นปาล์ม ขวามือก็เป็นต้นบอนไซนะขวามือ
โอ้หนังใกล้โอ้หนังกลี
เป็นต้นบอนไซนะครับ
โอ้ กล้วยไม้เลยแม่น
แล้วอย่างหน้ามาแล้วมันรู้มั้งอย่างหน้ามาแล้วได้ใจน้ำมันได้เลย วันนี้มันก็ป่วยหลากหลากก้าวก็มันก็จะติดตามต้นไม้บ้านเรา
ตัวนี้ไรตัว
อันนั้น
การล่วงนี้ ไอ้นั่นไม่ใจหลากมัน
อะไรมันนะ
ไอ้นั่นไอ้เกลาหรือที่
ส่วนด้านหน้าฝามือชวนชมยักษ์จากประเทศซาอุนะ
โอ้ ก็รักตนได้ไหมอัน
หรือเรียกว่ายักษ์ซาอุนะครับ ฝามือ
ก็รักตนดิ
ซ้ายมือก็เป็นเนอร์เซอรี่สับปะรดสีนะซ้ายมือ
ขอรักต้นได้ไหม มีลูกมันไหม นี่นี่เดินว่ารักไอ้นู่นนี่
เดี๋ยวมาดูมะพร้าวทะเลกันต่อนะ
ก็ไป
เราเข้ามานี่เลยด้านซ้ายมือที่อยู่ในลูกกรงนะ เขาจะมีป้ายเขียนบอกไว้ว่าสามสิบปีติดเมล็ดเจ็ดปีเมล็ดสุกสองปีเมล็ดงอกนะ เออพอได้ได้เห็นลูกใหญ่ก็ต้องรอเกือบสี่สิบปีนะ ขวามือชวนชมรากสีทองเป็นต้นไม้ที่หายาก ในสวนเรามีแค่สองต้นเองรากสีทองนะครับ ขวามือตรงนี้ต้นนะชวนชมรากสีทอง ซ้ายมือก็เป็นดอกสับปะรดสีนะ ที่อยู่ในกระถางเด็กนะครับ เป็นดอกสับปะรดสี
เอาดอกเลยจริงอ่ะเราไม่ดีไปเอาดอก
อันนั้นครับด่วนฤาษี ใช่แล้วครับ
แน่เลยแล้ว
แต่หนูยั่งแล้วมังกรคอมโมโดเดี๋ยว
ดูไกลๆนะ
เวยอันลังมาบายบาย
แว่ แว่
อันลังมาบายบาย
ได้รู้
ขวามือด้านนี้เรียกว่าสวนไม้เลื้อยนะขวามือเป็นสวนพันไม้เลื้อย ส่วนด้านหน้าของเราตรงนี้เราเรียกว่าสวนกระถางนะด้านหน้า
ต้นไม้ในร่ม
เรามีการปั้นกระถางเป็นรูปทรงต่างๆเลยนะครับ จะเรียกว่าหนึ่งเดียวในโลกก็ได้เพราะเรามีศิลปินเกี่ยวกับการปั้นอยู่ข้างในนี้นะครับ ขวามือด้านในหมากผู้หมากเมียนะด้านใน ต่อมาก็จะเป็นเนอร์เซอรี่โกศลนะอยู่ด้านในนะครับ ส่วนด้านหน้าของเราก็เป็นเนอร์เซอรี่ตะบองเพชรนะเนอร์เซอรี่ตะบองเพชร ขวามือด้านนี้ก็เป็นตะบองเพชรในถาดนะครับ ถัดเข้าไปด้านในก็เป็นตะบองเพชรต่อดอกนะด้านใน มีตะบองเพชรต่อดอกนะครับ ซ้ายมือก็เป็นตะบองเพชรในถาดอีกนะครับ
เดี๋ยวบอกไป
มีขายเป็นบางชนิดนะครับ ต้องดูไปดูด้านหน้าว่ามีอะไรบ้างด้านหน้าจะเป็นจุดขายอยู่นะครับ ขวามือด้านนี้ก็เป็นตะบองเพชรในถาดอีกนะขวามือ ส่วนด้านหน้าของเราก็เป็นอ่า สวนนานาพันธุ์นะด้านหน้าเป็นสวนนานาพันธุ์ แล้วก็มีนกฟลามิงโก้ด้วยนะมีนกฟลามิงโก้ ขวามือต้นดำๆก็เป็นต้นบงนะนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ด้านล่างก็เป็นต้นอากาเวสายพันธุ์เดียวกับตะบองเพชรนะครับ
ไม่ได้วางหินไปยัง ไม่วางหิน
สวยแต่นะ
ซ้ายมือด้านในก็เป็นทุ่งชวนชมอีกนะครับด้านใน ตอนนี้เราก็มาเข้าดินแดนหุบเขาไดโนเสาร์แล้วนะครับ มาเข้าดินแดนหุบเขาไดโนเสาร์ เรามีไดโนเสาร์ทั้งหมดแปดร้อยตัว สองร้อยสามสิบสายพันธุ์เลยนะครับ
ได้เดี๋ยวเรา
อีกัวโนดอน นี่ลูกดูลูกลูกไม่ได้ก็กินด้วยดิฉันตัว
เรากินเหรอ
แลมบีโอซอรัส
ฝั่งมือด้านนี้ก็เป็นบริเวณหมายเลขแปดกับต้นมะรุมจาก
บูโรซอรัส เซนโทรซอรัส
โอ้ตัว
มาดากัสการ์นะ ส่วนด้านหน้าของเราก็สวนตะบองเพชรและก็ไดโนเสาร์นะด้านหน้า เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเวียนหนึ่งรอบเดี๋ยวไปก่อนถ่ายรูปตรงนี้นะเดี๋ยวพาเวียนหนึ่งรอบนะครับ
ว้าวอ่า
ขวามือด้านนี้ก็เป็นประติมากรรมวาดภาพโดยหินนะขวามือ เป็นประติมากรรมวาดภาพโดยหิน ส่วนด้านหน้าเราก็เราก็คือบ่อปลาช่อนที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะเป็นบ่อปลาช่อนนะครับ
ตัวต้องเหม็นไหมเว้ย
ส่วนบริเวณนี้เราเรียกว่าสวนป่าหินนะตรงนี้เป็นสวนป่าหิน หินก็เรานำมาจากอำเภอนาดีปราจีนบุรีนะครับ
กินแบบนี้
แต่เล็กเป็นโลนี่นี่อัน มัน
ก่อน ตรงไหนตรงกลางตรงกลาง
มีคนจ้างตัวเรือ
ส่วนด้านหน้าของเรานี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์กลายพันธุ์นะด้านหน้านะครับ เป็นไดโนเสาร์กลายพันธุ์
เนี่ย ลกเล่นเนี่ย
ขวามือด้านนี้ก็เป็นหมาป่ากลายพันธุ์อีกนะหมาป่าคู่กับไดโนเสาร์สองตัวนะครับ
เล่นเมื่อไหร่ยังอยู่จริงอะไร
หลังจากที่ทุกท่านเดินเที่ยวบริเวณนี้เสร็จแล้วนะถ้ารถขากลับเราอยู่ด้านหน้านะครับ ข้างไดโนเสาร์ใหญ่หรือว่าร้านกาแฟไดโนเสาร์นะ ถ้ารถขากลับนะครับ เดี๋ยวจะกลับเวลาไหนเดี๋ยวนัดกับเจ้าหน้าที่อีกทีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างหน้านะครับ บริเวณนี้ก็สามารถเดินถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยเลยบริเวณนี้ สะพานสกายวอล์กข้างหน้าก็สามารถเดินได้นะสะพานสกายวอล์กนะครับ
โอ้ T-Rex T-Rex
ไม่จ่ายตัวนี้
เอาไม่จ่าย
เดี๋ยวมันเมื่อไหร่เป็นเล็กมันแยกงอกแต่ว่า
เออเด็ก
ขวามือด้านนี้ก็เป็นไข่ไดโนเสาร์เอาไว้ถ่ายรูปนะเป็นไข่ไดโนเสาร์
อะไร
ขวามือด้านนี้ก็เป็นวงเวียนโอเค วงเวียนเดียวกับหมายเลขแปดวงเวียนเดียวกันเลยนะครับ
ได้ยินนี่ด้วยนะ
เออเลยมันจังหมดครับ แน่นอนจริง
มันเอามาแกะก่อนเลยอินอินต่างก่อนมามาแกะไหม
ฮะ
อ๋อนี่วนรับนาทีเดิมมือวิจารณ์
มันเราไปจอดที่โน่นเลย ที่ร้านกาแฟ
อ่ะเตรียมตัวได้เลยนะต้องเดินถ่ายรูปกันก่อนนะครับเตรียมตัวได้เลย
มา ก็มัน ก็มัน ก็มันย้าย ไอ้วางก่อน
ใช่ป่ะชุดเดียวกันป่ะ อ่าโอเคครับ
ชุดเดียวกันเลยครับ
เดี๋ยวจะกลับกี่โมงมานัดกันอีกทีหนึ่งข้างล่าง อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ปรืด